สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะแหมช่วงนี้นะคะ ใครตาปูดตาบวมตาแดง ตาคล้ำกันบ้างเอ่ย 3 เรื่องนะคะที่ต้องดูอยู่ทุกวันทุกวันค่ะ บุปผารักอลวนนะคะ เทพยุทธสบั้นฟ้าท้าสวรรค์แล้วก็ปัตตภีไร้พ่ายนะคะ สุดๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเวลาแล้วสำหรับแอดวานนะคะ ไม่เหลืออีกแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วหวานก็ได้มีแวบนะคะว่าไม่มีเวลาใช่ไหมก็ยังแวบไปดูกิจกรรมไลฟ์สดนะคะของนักแสดงจากเรื่องบุปผารักอลวนนะคะ เพื่อนๆได้ดูกันไหมมันมีหลุมอากาศเกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็คือคำว่าหลุมอากาศก็หมายความว่าบางทีก็คือจะมีนักแสดงทั้ง4ท่านมาใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีคนที่เป็นเหมือนกับ พิธีกรแต่ไม่ได้เป็นพิธีกรที่ออกหน้าจอแต่ว่าก็จะอยู่ด้านอื่นนะคะ แล้วก็ส่งเสียงเข้าไปอะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางคำถามมันก็เป็นจุดที่แบบทุกคนเงียบไปนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาที่มีนักแสดงท่านหนึ่งตอบคำถามออกมาปุ๊บนะคะ ก็นักแสดงท่านอื่นก็สตันคือเงียบไปนะคะ มันจุดนี้แหละไอ้ที่มันเป็นเงียบไปเงียบไปเนี่ยมันคือเวลาที่เราไลฟ์สดแล้วเงียบไปมันก็คือหลุมอากาศนั่นเองนะคะ ซึ่งในจุดนี้นะคะ หวานก็จะเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆแล้วกันค่ะ เท่าที่จับประเด็นได้แล้วกันนะคะ ก็มีการนะคะไลฟ์สดของนักแสดงจากฮั่วเจี้ยนหลิงก็คือเรื่องบุปผารักอลวนเนี่ยแหละค่ะ ก็แพลตฟอร์มนะคะโยคูค่ะ ก็นำเอาแฟนๆคลับของรายการนะคะ มาร่วมแบบส่งคำถามเข้ามา แล้วก็แบบเหมือนกับนักแสดงได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดาแฟนคลับของพวกเขาด้วยนะคะ ทีนี้มันก็มีช่วงที่ไม่คาดคิดนะคะ แบบการโต้ตอบแบบณจุดนี้คือมันไลฟ์อยู่เพื่อนๆแล้วทีนี้พอมีคำถามมาบางครั้งนี่ทางพิธีกรนะคะเขาก็จะส่งคำถามเป็นเสียงแบบว่าเข้ามาบอกกับทางด้านนักแสดงแล้วก็มีการให้ตอบกันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็มีการถามถึงนะคะว่าไอเรื่องราวของความเป็นตัวตนที่แท้จริงของ character นะคะแกนกลางที่เป็นจิตวิญญาณของนางเอกนะคะอย่างไฉเหวยเนี่ย มันคืออะไรมันเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือจะถามความคิดเห็นจากทั้งพระเอกนะคะ แล้วก็นางเอกก็คือคุณจูจิงอี้กับคุณหลิวเฉียวอี้นั่นเองค่ะ คำถามอีกทีหนึ่งมันก็คือเหมือนพิธีกรนั้นถามว่าไหนไหนลองพูดถึงจิตวิญญาณที่เป็นข้อดีของหยางไฉเหวยซีนะคะ แล้วก็ความเป็นพานเย่ ในรูปแบบที่อยู่ในความคิดของนักแสดงทั้ง4ท่านที่มานะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะทุกคนต่างก็เงียบไปก่อนนะคะ จนกระทั่ง มาถึงคุณหลิวเฉียวอี้ของพวกเราค่ะ เขาก็พูดขึ้นมาประมาณว่าฉลาดนะคะ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญจุดนี้ก็คือเขาบอกว่าหยางไฉเหวยเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคะ ซึ่งถือได้ว่าคุณหลิวเฉียวอี้นั้นพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครตอบเลยมันก็จะเงียบไงเพื่อนๆ ทีนี้พอตอบไปอย่างนั้นแล้วนะคะ มันก็เลยมีการเพ่งเล็งไปที่ดาราท่านอื่นจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ หรือจะมีใครแบบเหมือนกับแบบผู้ที่ฟังไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยดูไลฟ์อยู่เหมือนเขาจะรอว่าจะมีใครพูดถึงหน้าตาไม้แล้วก็ความสวยอะไรแบบนี้ เพราะว่าก็เป็นจุดเด่นของตัวละครหยางฉายเหวยประมาณนี้นะคะ แต่ว่านะคะสรุปแล้วก็คือนอกจากคุณหลิวเฉียอี้ที่พูดออกมาว่าฉลาดแล้ว เพราะว่าจริงๆตัวละครหยางไฉเหวยก็เป็นตัวละครที่ฉลาดแล้วนะคะ นอกนั้นก็คือไม่สามารถจะเข้าถึงไม่เข้าใจความเป็นตัวละครของหยางไฉเหวยเลยนะคะ ณ จุดนี้ก็โอ้โหหลังจากที่ไลฟ์กันจบแล้วก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็เอาไปโจมตีกันเยอะนะคะว่า มันเหมือนจะเป็นคำถามง่ายๆ แต่ว่าทำไมอธิบายไม่ได้นะคะ ก็คนก็เพ่งเล็งไปที่คุณจูจิงอี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้คือเธอต้องเล่นเป็น2บทบาทนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะ แกนหลักของละครเรื่องนี้มันก็คือว่า ความสูงส่งนะคะที่น่าเกลียดกับความที่แบบ simple ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าสูงส่งในเรื่องของจิตใจค่ะ นั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบกันในเรื่องของความงามแล้วก็ความอัปลักษณ์นะคะ โดยที่ ดูไปให้ลึกถึงหัวใจด้วยนั่นเองค่ะ ก็อย่างรูปร่างนะคะของหยางไฉเหวยตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มีความน่าเกลียดอัปลักษณ์แต่ว่าหัวใจนั้นสูงส่งนะคะ ส่วนซ่างกวนจือนั้นนะคะก็จะเป็นตัวละครที่มีความสวยงามดูสูงส่ง แต่ว่าจิตใจนั้นบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ไปนะคะ จริงๆแล้วก็มีคนแบบประมาณพูดประมาณว่าเนี่ยแค่เนี้ยประโยคแบบที่มันสามารถจะอธิบายนะคะ อย่างไฉเหวยแล้วก็อย่างซ่างกวนจือได้เนี่ยทำไมแบบคนอื่นพูดไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือนั่นแหละเพื่อนๆคงจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าณจุดนี้มันก็ยังไงดีล่ะ ก็จูจิงอี้ก็โดนมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็โดนหนักๆด้วย <laughs> บางทีแล้วอยู่หน้าจอสดๆอาจจะคิดอะไรไม่ออกหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ บางท่านก็ไม่ได้เป็นแบบราชาของการไลฟ์สดเหมือนคุณหลิวอี้หนิงของพวกเรา โอ้โห ถ้าเป็นหนิงเกอของพวกเรานี่นะคะ เขาชงเองตอบเอง โอ้โห โยนระเบิดเองค่ะ เพราะฉะนั้น ชาวเน็ตทั้งหลายที่ฟังไลฟ์อยู่นะคะ ไม่ได้กินเขาแน่นอนนะคะ แต่ก็ในเซตนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีความคุ้นเคยกับการไลฟ์สักเท่าไหร่นะคะสำหรับนะคะพี่หลิวเฉียอี้ของแอดวานดูเหมือนจะมีความอายๆอยู่นะคะ <laughs> มีความอายๆอยู่ค่ะ แล้วก็มีช่วงที่เต้นกันก็มีความน่ารักดีนะคะ ก็มีความต้องให้จูจิงอี้เป็นผู้นำในการเต้นนะคะ แล้วก็คำถามที่มาจากเหล่าบรรดาผู้ชมอยู่ที่ไลฟ์อยู่นั่นน่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะพุ่งประเด็นไปที่ตัวละครหยางไฉเหวยอ่ะเพื่อนๆ เหมือนกับเตรียมกันมาเลย <laughs> เตรียมกันมานะคะ เพื่อจะดูไหวพริบปฏิภาณของจูจิงอี้นั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหยางไฉเหวยเนาะถ้าที่พวกเราดูกันน่ะก็มีข้อดีอยู่มากมายเลยนะคะ นั่นก็คือมีความฉลาดแล้วก็มีความดื้อรั้นในตัวของตัวเองก็คือเชื่อในความคิดของตนนะคะ นอกจากนี้ยังบวกไปด้วยความสุขุมแล้วก็เป็นผู้ที่รักความอิสระนะคะ แต่ว่าถามว่าเป็นคนที่แบบหยิ่งไหมเธอเป็นคนที่หยิ่งนะ ถึงแม้ว่าจะแบบจนแล้วก็อยู่กับศพตลอดเวลา แต่ก็หยิ่งผยองแล้วก็ไม่ได้ทำตัวต้อยต่ำนะคะ มันก็เป็นคุณสมบัติภายในตัวของหยางเฉาเหวยนี่แหละค่ะที่มีมากมายนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้แบบโดนวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะสำหรับคำตอบของนักแสดงเนี่ยค่ะที่ตอบกันไม่ได้แล้วก็เน้นประเด็นไปที่แค่สวยกับอัปลักษณ์เท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะที่เกิดหลุมอากาศขึ้นมาแล้วก็โดนโจมตีขึ้นมาอีกก็คือความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละครซ่างกวนจือนั่นเองค่ะก็ทางด้านของพิธีกรก็เหมือนกับส่งเสียงเข้ามาประมาณว่าไหนพวกคุณลองพูดถึงการตีความของบทบาทของซ่างกวนจือหน่อยนะคะนักแสดงนำของเรื่องเขาตอบว่าอะไรเพื่อนๆรู้ไหมเขาตอบว่าโอ้โหค่ะ <laughs> ซ่างกวนจือนั้นมีจิตวิญญาณของการอุทิศตนแล้วก็อุทิศภูมิหลังของครอบครัวรวมทั้งรูปลักษณ์นะคะแล้วก็รูปร่างของตัวเองเนี่ยให้กับหยางฉายเหวยค่ะตอบไปแบบเนี้ย หวานย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะทางด้านพิธีกรเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับคำถามมาประมาณว่าอยากจะให้ตีความบทบาทของตัวละครซ่างกวนจือในเรื่องนะคะแล้วก็ถามจูจิงอี้เนี่ยแหละค่ะเธอก็บอกประมาณว่าโอ้โหนะคะคือซ่างกวนจือเนี่ยเป็นตัวละครที่มีจิตวิญญาณของการอุทิศตนนะคะแล้วก็อุทิศภูมิหลังทางครอบครัวรวมทั้งรูปลักษณ์ของตัวเธอเองรวมทั้งรูปร่างด้วยให้กับการเป็นหยางไฉเหวยนะคะณจุดนี้ก็คือพอคำตอบมันออกมาเนี่ยคือคนที่ดูละครทั่วไปเนี่ยพวกเราก็จะเห็นเนาะว่าอย่างซ่างกวนจือนั้นนะคะสนใจแต่เฉพาะตัวเองแล้วก็ตัวเองนั้นจะต้องมาแต่งงานกับพ่านเย่ให้ได้นะคะเป็นผู้หญิงที่แบบโอเคสวยรวยเลิศหุ่นดีแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่แย่มากนิสัยก็แย่นะคะณจุดนี้มันน่าจะพูดไปในแนวนี้มากกว่าปะ <laughs> แต่ก็อีกแหละก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยก็คำตอบที่ทุกคนคาดหวังมันไม่ได้ตอบมาจากปากของนักแสดงนำไงมันก็เลยมาถึงเรื่องของการโจมตีนะคะแต่อันนี้ณจุดนี้หวานว่าเป็นการวัด IQ แล้วก็ EQ ของผู้ที่เป็นดาราแล้วมาแบบ มาไลฟ์สดเพื่อที่จะโปรโมทซีรีส์ของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าคำตอบที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่แก่นสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าตัวละครของหยางไฉเหวยเนี่ยเป็นตัวละครที่ฉลาดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะหยางไฉเหวยไม่ได้จะมาต้องการอะไรสิ่งที่สร้างกวนจือนั้นจะต้องมาเสียสละอุทิศให้นางอะไรแบบนี้ไม่ได้อยากได้ไงมันตีความกันไป <laughs> มันตีความไปทางนั้นได้ยังไงว่ามันมีคำพูดนะคะแบบคลาสสิกของตัวละครอย่างหยางไฉเหวยเนี่ยก็ได้พูดตั้งแต่ตอนที่ อะไรนะตอนที่ไปหาครอบครัวของพันเย่ที่จะเข้าไปพบกับพันเย่นะคะที่โชว์ว่านี่ข้าเป็นคู่มั่นเขานะข้ามีหยกอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งณจุดนั้นก็คือพระเอกนะไม่รู้เรื่องแต่ว่าครอบครัวยามหน้าประตูอ่ะก็คือรังเกียจนะคะหยางไฉเหวยแล้วก็ไม่ให้เข้าไปอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งตัวของหยางไฉเหวยนั้นก็ยังมีประโยคที่พูดประมาณว่าคือข้าเนี่ยเป็นคู่มั่นคู่หมายคู่แต่งงานโดยชอบโดยกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่ว่าข้าจะสูงหรือต่ำจะงามหรือว่าจะอัปลักษณ์แค่ไหนเนี่ยแต่หัวใจของข้าเนี่ยมันก็แบบสูงส่งนะคะแล้วก็แม้จะมีรอยแผลเป็นบนใบหน้าแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกด้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพานเย่ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะมันก็เป็นลักษณะที่แบบแข็งแกร่งนะคะของตัวละครหยางไฉเหวยนั่นเองเพราะฉะนั้นนางไม่ได้มาสนใจค่ะเรื่องความสวยเรื่องชาติตระกูลเรื่องความร่ำรวยของสร้างกวนจือนะคะแล้วที่สำคัญก็คือนะคะลักษณะนิสัยการประพฤติตัวของหยางไฉเหวยเนี่ยคือทำให้อย่างพระรองก็รักพระเอกก็รักนะคะคือทุกคนได้เห็นถึงความอบอุ่นความจริงใจที่มีอยู่อย่างเป็นธรรมชาติในความเป็นนิสัยในความเป็นภายในอะเรื่องของภายในของหยางไฉเหวยอยู่แล้วนะคะแล้วทุกครั้งที่แบบหยางไฉเหวยนั้นตกอยู่ในสภาพที่แบบเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่จะมา support นางเลยแต่นางก็ยังคงยิ้มให้กับชีวิตแล้วก็สามารถจะปลอบใจตัวนางเองได้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้มันก็เลยเหมือนกับว่า ตัวของจูจิงอี้เนี่ยไม่ได้เข้าใจนะคะความเป็นหยางไฉเหวยเลยแต่ว่าเธอนั้นต้องเป็นหยางไฉเหวยอยู่ประมาณ 90% ของเรื่องนะคะเพราะว่าโดนเปลี่ยนหน้าไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะคะณจุดนี้อ่ะโดนอีกแล้วนะคะ <laughs> โดนอีกแล้วแต่โชคดีมากๆนะคะที่กำหนดการของการไลฟ์สดในครั้งนี้ถือว่ามีเวลาน้อยมากที่จะให้มีช่วงพูดคุยกันแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับ กรณีการตีความนะคะของหยางไฉเหวยกับสร้างกวนจือนะคะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่มีการแสดงร่วมกันนะคะแล้วก็มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็มีการเต้นนะคะก็ดูไปเพลินๆค่ะก็นี่แหละก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะก็อย่างที่บอกว่า ดาราแต่ละท่านไม่ได้มีความเก่งในเรื่องของการไลฟ์แล้วก็การที่ต้องมาเผชิญหน้ากับคำถามนะคะ แต่บางทีแล้วมันต้องมีการเตรียมตัวนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะแก่นแท้ของตัวละครที่ตัวเองรับบทบาทเนี่ยจะต้องเข้าใจนะคะ อันนี้ถือได้ว่ามองแบบผิวเผินแล้วก็ตอบมาแบบผิวเผินสุดๆเลยนะคะ อาจจะแบบ อาจจะรับเล่นไว้หลายเรื่องหรือเปล่า ก็เลยเรื่องนี้มันถ่ายจบไปนานแล้ว ตอนนี้กำลังถ่ายเรื่องอื่นเยอะอยู่ ก็เลยไม่ได้แบบทบทวนนะคะ เรื่องราวของความเป็นแก่นแท้ของตัวละครค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะทุกสาขาอาชีพอะถ้าไม่มีการเตรียมตัวที่ดีนะคะ เวลาที่มาขึ้นเวทีต้องมาไลฟ์ต้องมาอะไรแบบนี้มันก็จะแสดงถึงทั้ง IQ แล้วก็ EQ อะเราก็จะได้เห็นว่านักแสดงแต่ละท่านนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก็เอาละไม่เป็นไรค่ะ พวกเขาก็ยังคงสวยแล้วก็น่ารักแล้วก็ยังคงหล่อเหลาอยู่นะคะ ก็ยังคงให้การสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะแต่มันก็มีสะกิดใจนิดนึงก็คือเราเป็นผู้ชมละครเรายังเข้าใจตัวละครที่เขาแสดงอ่ะมากกว่าตัวของนักแสดงที่ต้องตอบคำถามอีกนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ